ปวดต้นขาด้านหลัง hamstring ตรงนี้นะครับผมทำท่าไหนดีครับ ท่าแรกนะครับให้คุณใช้มือทั้งสองข้างประสานกัน วางไว้บนต้นขาข้างที่คุณต้องการบริหารนะครับ จากนั้นให้คุณกดต้นขาลงนะครับแล้วก็ค่อยๆเหยียดเตะเข่าขึ้นมานะฮะคุณจะรู้สึกตึงช่วงบริเวณช่วงใต้ต้นขาด้านหลังนะครับ ค้างไว้ประมาณสักสิบวินาทีห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วค่อยๆปล่อยนะครับผมทำซ้ำประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะครับผมนี่คือท่าแรกนะครับท่าต่อมานะครับให้คุณใช้ขาข้างที่คุณต้องการบริหารนะครับวางพาดบนเก้าอี้อย่างนี้นะครับจากนั้นให้คุณค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้านะครับโน้มตัวไปเท่าที่ได้เลยนะครับเนี่ยฮะมันจะตึงตรงตรงนี้เลย hamstring คือต้นขาด้านหลังนะครับใครสามารถไปแตะนิ้วเท้าก็สามารถไปแตะได้เลยครับผมแตะไม่ถึงนะครับมันตึงมากเลยค้างไว้ประมาณสักสิบวิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบท่าต่อมานะครับผมให้คุณนอนหงายนะครับผมแล้วจากนั้นเอาขานะครับข้างที่คุณต้องการบริหารพาดขึ้นบนกำแพงนี้นะฮะนี่เลยนะฮะยกขึ้นปุ๊บแล้วค้างไว้หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคหรือว่าถ้าใครยังไม่ตึงนะครับให้ทำอีกท่าหนึ่งได้นะฮะก็คือใช้ขาที่คุณต้องการบริหารนะครับผมงอเข่าขึ้นมาประมาณนี้นะครับจากนั้นค่อยๆเตะขาขึ้นมานะครับดันตรงนี้เข้ามาหาลำตัวเยอะๆนะครับแล้วก็เตะขาขึ้นมันจะตึงตรงช่วงตรงนี้เลย hamstring ตรงนี้เลยฮะให้ค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคลองทำดูนะครับผม